สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน มาเจอกับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย ตามต่อตามติดนะกับงวดวันที่1ธันวา 2 5 6 และ 8 นะครับ วันนี้จะนำท่านมาพบกับใบตรวจฮีโร่ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบตรวจสีฟ้านะครับ สีเขียว สีม่วงแล้วก็สีฟ้า <coughs> วันนี้อาจารย์โกยมาที่8กับ9นะ ชุดเต็มเขาอยู่ที่789นะครับ ตัวหนักเขาวางไปที่71 72 73 74 81 82 83 84 91 92 93แล้วก็94 <coughs> งวดที่ผ่านมา5 6 7นะ จับคู่ไม่เข้าแยกเดียวเข้าไปที่145เลข5 1 4 5 3 7แยกเดียวเป็นเลขวิ่งเข้า3และ7ถือว่าใช้ได้นะท่านใดชอบวิ่งบนหรือวิ่งล่างเอาตัวนี้ไปประกบนะ รับรองเจ๋งเป้ง มาเจ้าเสือตกถังหน่อย เจ้าเสือมาที่8กับ9 2กับ3นะ ตัวดึงอยู่ที่8กับ9เช่นกันกับอาจารย์โกย <coughs> อาจารย์โกยกับอาจารย์เสือตัวเดียวกันนะงวดนี้นะ8กับ9งวดที่ผ่านมา3กับ4นะเราก็ไม่รู้ถ้าเรารู้เราก็จะเอาอาจารย์เสือกับอาจารย์โกยนี่แหละใส่กัน มันก็จะเป็น1 4 5เนี่ย4อยู่ตรงเนี้ยนะ5อยู่ตรงเนี้ย4 5 3อยู่ตรงเนี้ย7อยู่ตรงเนี้ย3 7เลยนะ ทำไมมันง่ายจังเนี่ย เอาทำแบบเดิมนะทำแบบเดิม มันทำไม่ได้แล้วมัน8กับ9มันตัวเดียวกันนะ หรือมันจะออก8 8 9 9ล่ะ มันมีสิทธินะ แต่ตัวที่จะทำได้คือ2กับ3นะถ้าท่านใดชอบ2กับ3อยู่นะ เอา2กับ3มาใส่7 8 9นะครับนี่เขาจัดไว้ให้แล้ว2กับ3เอาไปใส่7 8 9นะครับนี่2กับ3 7 8 9ตัวนี้นะตัวนี้นะอย่าประมาทนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าแบบนี้เลยนะ <laughs> เอาขยับมาหน่อยหนึ่ง ตัวเล็กทั้งนั้นเลยนะครับ มาที่อาจารย์พิมพ์ใจ <coughs> พิมพ์ใจมา5 6 2 3 9นะ5 6 2 3 9ดึงไปที่5กับ6 <coughs> งวดที่ผ่านมา56230นะ56230เข้าไปที่5445แล้วก็37บนและล่างนะครับ อันนี้เช่นเดียวกันถ้าบนและล่าง ตัวเดิม5กับ6น่าจะไปบนนะ จับวินกับ8กับ9อ่ะ นะ ส่วน2กับ3มันก็จะไปเข้ากับอะไรล่ะ มันเหลือ7อยู่นะ <laughs> มันจะไปเข้ากับ7ได้ไหมล่ะ เพราะงวดที่ผ่านมาเขาทำอย่างนั้นนะเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับใบตรวจฉบับนี้ชุดนี้นะครับแม่นเหมือนกัน มาอาจารย์สสิมานะครับ งวดนี้หลัก10 7 8 9นะหลักหน่วย1 2และก็3ดึง10ไปที่8กับ9อาจารย์โกย8กับ9อาจารย์เสือตกถัง8กับ9งวดที่ผ่านมาหลัก10 8 9 0หลุดนะครับหลุดเลย พอเลขออก4 5ที่หลักร้อยนะ1 4 5 3 7นะครับ ของอาจารย์สศิมาหลุดนะครับ มาดูอีกอาจารย์หนึ่งที่แม่นหน่อยหนึ่งนะ ปกติแม่นนะแต่งวดนี้ไม่ งวดที่ผ่านมาหลุดนะเข้าแต่ล่างนะ นั่นก็คือเจ้าติ๊กฮีโร่ เจ้าฮีโร่บนสีแดงบน2กับ3นะนี่คือแม็กของเขายาวเฟื้อยเลยนะครับ คือเอาตัวเด่น2กับ3ก็แล้วกัน ส่วนตัวล่างมาที่8 5 6นะตัวสีฟ้านี่แหละ8 5และ6งวดที่ผ่านมาบน8ไอ้9กับ0นะ8 9 0นะหลุดเลยนะ ส่วนตัวล่างเข้า37นะครับ เทียบกันให้ดู จะนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาเรามาดูข้างในลอยนะบกหลังของเขานะครับ มาดูที่เกมเศรษฐี งวดนี้ให้8 9 7 7 8 9นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะ งวดที่ผ่านมาดึงไปที่890หลุดเลยนะครับ โอ้แปลกไว้วันนี้กล้องเบลอๆอยู่นะครับ แสงมากไปผมเปิดแสงมากไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน งวดใหม่นะงวดใหม่789นะงวดนี้890หลุดนะครับ อันนี้งวดใหม่มาที่789ผมว่าน่าจะติดนะงวดนี้9012 789 012นะ งวดผ่านมาอยู่ที่นี้หลุด ต่อมาอาจารย์ปลอดนี่ นะ บน56ล่าง2กับ3งวดที่ผ่านมา มันเข้าแต่บนนะนี่ มันทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละนะเอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะไม่งั้นมันจะมั่วไปหมดละ4ตัวมาตัวบนล่างอย่างนี้ก็แล้วกันนะ มันเข้า37นะ มันยังมีอ่ะเดี๋ยวเขาจะเถียงเราได้ว่าเขาให้มาทั้งบนและล่าง อันนี้4 4 5นะ วันนี้มาอย่างนี้นะ5 6แล้วก็2 3ชอบตัวไหนก็จัดนะอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับเพราะมันเป็น เริ่มต้นเท่านั้นเองนะ เราไปเพิ่งไปปักใจ มาหลวงตาแดงนะครับหลวงตาแดง หลวงตาแดงมาที่2กับ3เหมือนปอดนี่นะ แต่ตัวเด่นอีกไปที่8กับ9นะตรงนี้3 5กับ6อันนี้8กับ9ไม่สามัคคีกันแล้ว ส่วนชุดจัดชุด3ตัวให้มาที่5 2 8ดึงเด่นสุดอยู่ที่เลข2นะ หลวงตาแดงเมื่อต้นปีนะมาหากลางปีเข้าไม่มีหย่อนเลยอ่ะทุกงวด หลังมานี่ผิด เยอะมาก <laughs> เราก็ต้องดูไว้นะ อันนี้ก็เข้า3นะถ้าพูดถึงว่าเม็ด3เดียว3ตัวเม็ดเดียวก็ผิดนะ ตัวนี้ก็เข้าอยู่ที่4 5นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ งวดนี้ถ้ามานะ เอียงไปต่ำๆทางนี้หน่อยก็แล้วกันนะ0 0 1 2 3นะถ้าจะมาก็จะมาทางต่ำๆหน่อยก็แล้วกัน เพราะผมยังไม่ผมเพิ่งได้มาผมเพิ่งได้ใบตรวจมาหนังสือยังไม่ได้ซื้อสักเล่มยังไม่มีนะยังไม่มีวางขายเลยอำเภอ ผมอยู่อำเภอบ้านนอกสักหน่อยหนึ่ง ต้องขี่รถเข้าไปในเมืองถึงจะได้นะครับ เอามาเลข ตรงนี้นะท่านใดชอบตรงไหนก็จัดไปนะ มาเลขลอยเลขลอยงวดนี้อยู่ที่5 6 2 3 9เอากลุ่มนี้มาจับนะครับเลขลอย งวดที่ผ่านมาก็เหมือนเดิมนะเอากลุ่มบนมาจัดก็ถือว่าธรรมดามันก็เข้าไปที่37นะครับ ส่วนยอดธง อันเดียวกัน มาทางนี้ก็จะเป็นรวมดาวกระจายนะ เข้าตรงนี้37เข้าตรงนี้45นะครับ เขาเลขวิ่งนะ งวดนี้มาอย่างนี้นะ บนและล่างนะ 8 3 2 5 6 2 3 5 6 8นะ <coughs> มีอย่างน้อย1ตัวบนและล่างมี1ตัว นะเท่าที่ดูบางทีก็หลุดเลยนะ แต่ต้องมี1ตัวงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่45กับ37นะครับตรงนี้นะ มาดูอีกจุดหนึ่งที่น่ามองนะ เจ้าสัว วันนี้เจ้าสัวมาที่4589นะแบ่งบนแบ่งล่างอย่างละครึ่งนะ45อาจจะเป็นล่าง89อาจจะเป็นบนนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมา จับคู่เสียเองนะ37นะครับ เนี่ยเข้า37วันนี้ถ้ามาก็จะเหมือนเดิมแหละเพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นบนตรงนี้น่าจะเป็นล่างนะครับ หมดแล้วท่านใดชอบตรงไหนนะ ก็ไม่มี มันคมชัด890นะงวดที่ผ่านมา7 5 6 7นะ เข้านะเข้าวิ่งนะแต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะเอาเลขวิ่งนะ เอาเลขวิ่งกันแล้วกัน ท่านใดชอบเลขวิ่งก็เน้นไปที่8กับ9นะ <coughs> มาดูเจ้านางฟ้าหน่อยนะ นางฟ้างวดที่ผ่านมา6 6 7เข้า37นะ งวดนี้8 9 2 3 5นะ ดูเหมือนเขาจะเน้นไปที่8กับ9นะครับดูที่8กับ9นะ8กับ9นะ เน้นนะตัวที่เขาเน้นนะครับ เราดูเราก็ต้องดูว่าเขาเน้นตัวไหนนะ เนี่ยเขาเน้น8กับ9โอเคครับกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยด้วยนะครับ ตัวที่น่าจับตามองผมว่าอยู่ที่2อาจารย์นี้นะ ยังไงก็ฝากไว้ที่อาจารย์โกยกับอาจารย์เสือตกถังนะครับ ดึงเน้นไปที่8กับ9ก็แล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ